ปักหมุดใจกลางราชพฤกษ์เปิดตัวพูเลท์ บิสโตรแห่งแรกในไทย สาขาเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ปรับโฉมดีไซน์ใหม่ให้มีความทันสมัยและมีความโมเดิร์นคลาสสิกมากยิ่งขึ้น พร้อมเสิร์ฟพาสต้าเส้นสดและคอมฟอร์ตฟู้ดกว่า 50 เมนู ในบรรยากาศอบอุ่นตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ
จากร้านที่เป็น French Roast Chicken and Pasta ตอนนี้เราอยากจะบอกทุกๆคนครับว่าเราให้ความสุขมากกว่าแค่ไก่อบสไตล์ฝรั่งเศสกับพาสต้าตอนนี้เราใช้คอนเซปต์ของ bistro ซึ่งเป็นอาหารที่เรียบง่าย cozy เสิร์ฟเร็วๆ มีความเป็น homey ให้ทุกคนครับและสามารถสร้างความสุขให้ทุกคนผ่านอาหารได้ในหลาย ๆ เมนูครับ เชฟของเราครับเป็นเชฟที่มีประสบการณ์นะครับแล้วแน่นอนครับอันนี้ผมต้องขอ กล่าวอ้างนิดนึงสำหรับ Minor Food Minor Food เก่งมากครับในการทำ operational excellence กับทำ customer satisfaction ทำให้ลูกค้าพึงพอใจและทำอะไรให้เป็นระบบ ผมดีใจมากที่อยู่ใน Minor Food แล้ว Minor Food เนี่ยสอนให้ผมทำงานทำ copy ทุก ๆ สาขาให้เป็นระบบ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่พูเลจะไม่ได้นำสิ่งนี้ไป เพราะฉะนั้นแน่นอนพาสต้าเส้นสดจะคงตามมาตรฐานของทุกร้านให้เหมือนกันครับ
นอกจากเพลิดเพลินกับอาหารแสนอร่อยแล้ว ร้านพูเลท์ บิสโตรสาขาเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ยังถูกออกแบบตกแต่งมาในบรรยากาศที่มีความโมเดิร์นคลาสสิก มาร่วมสัมผัสความอร่อยและความฟินๆกับบรรยากาศได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาชั้น G โซน Outdoor ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ค่ะ